ว้าว แสงแรกของวันเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อุ้ยอากาศ วันนี้อากาศเย็น น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็น้ำหมอกเต็มเลยค่ะ โอ้ย หนาวหนาว ป๊าดบรรยากาศเย็นสบาย โอ้ย บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยข้าวก็เขียว มองไปทางไหนก็เย็นสบายตา สดชื่น น้ำก็ยังบ่ทันแห้งเด้อค่ะนี่ น้ำก็ยังเต็มอยู่ โอ้ย มองลงไปจากมุมด้านบนมองสู่ด้านล่าง น้ำก็ยังเต็มทุ่งนาอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังล้นสระอยู่ เต็มเลยดู เริ่มโผล่ขึ้นมาทีละน้อยละน้อยแล้ว แสงตะวัน เดี๋ยวลงไปด้านล่าง โอ้บรรยากาศดีจังเลยค่ะ นี่ บักเพกา บักลิ้นฟ้า เบิ้งหมากอันนี้ค่ะ นี่บักฟักเขียวนี่มันเป็นหน่วยแล้วนี่ เดี๋ยวสิให้มันขึ้นมา มันเกาะขึ้นมาตามนี่ต้นไม้นี่ ให้มันขึ้นเรื่อย มาถึงระเบียงบ้านเลยค่ะ นี่หนึ่งหน่วย อุ้ยมีหลายหน่วยอยู่เด้ นี่ เป็นหน่วย เป็นหน่วยอยู่ มีหลายลูกอยู่ ให้มันอยู่นี่ละ บักถั่วพูเป็นหน่วยแล้ว นี่ค่ะ บักถั่วพูของเราค่ะ นี่ ชีนี่ถั่วพู ถั่วพู เป็นดอกแล้ว เป็นลูกแล้ว ติดลูกแล้ว กำลังเป็นดอกเต็มเลย บักถั่วพูค่ะ อุ้ย อากาศดีค่ะ น้ำเริ่มแห้งหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีน้ำแล้วนี่ เบิ่งข้าว ข้าวคือมางามแท้น้อ ป๊าด โอ้ย ต้นข้าวสูง สูงแล้วก็งามมาก นู่น ทุ่งนาเขียวขจีไปด้วยต้นข้าว
ฟังเสียงแคนไปนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ม่วนๆค่ะ
นี่ค่ะ น้ำหมอกเต็มเลยค่ะ อุ้ย อันนี้รังแมงมุมนี่ รังแมงมุม นี่เด้แม่มันเห็นบ่ค่ะ นี่มีแม่พร้อม อุ้ย เข้าไปในรูแล้ว น้ำหมอกเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ หมอกเต็มเลย น้ำบ่มีแล้ว น้ำแห้งแล้ว เบิ่งทุ่งนา พุ้นน่ะ แสงตะวัน แสงตะเว็นจ้า ป๊าด รังแมงมุมขึ้นมาหลายแท้พุ้นน่ะ เต็มเลยค่ะ มีแต่แมงมุม อุ้ย ใยแมงมุม รังแมงมุม เยอะเลย นี่เต็มเลยค่ะ ป๊าด งามงามงาม หมอกเต็มเลยบัดนี้ หมอกเต็มทุ่งนาเลย โอ้ เบิ่งใยแมงมุม มีแต่ใยแมงมุมค่ะ เต็มเลย คือหลายแท้ใยแมงมุม อู้ย ใยนี่ หูใหญ่ อู้ ใยแมงมุมเต็มเลย มีแต่ใยแมงมุมพุ่นน่ะ อู้ ใยแมงมุมเต็มเลย ข้าวสิออกดอกแล้ว กำลังสิออกรวง ข้าวกำลังจะออกรวง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้ต้นดอกอิหยังเนาะนี่ นี่ดอกอะไรคะเนี่ย เป็นสีขาว อุ้ย สีงามค่ะ นี่ งามจังเลย ดอกต้นหญ้า เต็มเลย อ้าย แมงมุมค่ะ ใยแมงมุม เอา ใยแมงมุมคือหลายแท้ น้ำยังเต็มทุ่งนาอยู่เด้ค่ะ นี่เด้ อุ๊ย สีขาวๆ มันฮากอีหยังเนาะ เต็มเลย แสงเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ
ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าค่ะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะ บรรยากาศ
ดอกอันนี้
เย็นสบายมื้อนี้ค่ะ
เขียวงาม ใยแมงมุม
อันนี้ดอกบัวตอง โอ้ กำลังจะเป็นดอก